เรียนท่านประธานสภาที่เารคารพครับผมจิรัตทงสุวรรณผู้แทนรัษฎรจังหวัดชายเชิยงสาพักเก้าวไกลครับท่านประธานครับวันนี้ทุกประเทศทั่วโลกครับกำลังเผชิญกับวิกฤตโรคระบาดแล้วก็ประเทศไทยก็น่าเป็นห่วงมากกว่าเพื่อนเลยครับเพราะว่าเรากําลังเจอวิกฤตซ้อนวิกฤตไวรัสโควิด <c oughs> ก็ว่าหนักแล้วนะครับมันซ้อนทับกับวิกฤตเดิมวิกฤตไวรัสที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอํานาจคสอชอที่ยังไม่รู้จะจบสิ้นเมื่อไหร่ แต่วันนี้ครับไวรัสคสชกำลังพัฒนาตัวเองถ้าเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นสําเร็จบ้านเมืองเราจะตกต่ําไปขนาดไหนครับผมขอใช้โอกาสนี้ครับอธิบายให้ท่านประธานฟังว่าความเลวร้ายและความน่ากลัวของไวรัสที่ชื่อรัฐธรรมนูญคสชสายพันธ์ไทยบูรนี่มันเป็นยังไงพระพลังประชาัฐครับท่านประธานเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูน5ประเด็น13มาตราแต่อย่างที่เพื่อนสมาชิก ท่านพย,ยายามใช้<อ>ตัวคำเสียดสีนะครับพยายามเรีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้มีการประท้วงครับเชิญนะครับแต่อย่างที่เพื่อนสมาชิกท่านรังสิมันลมได้อภิปรายไปแล้วครับว่าข้อเสนอที่เป็นหัวใจจริงๆของรัฐธรรมนูญคอสชฉบ,บับตัดเศษเนี่ยครับก็คือระบบการเมืองไอ้ระบบการเลือกตั้งที่ไม่ยอมจะยกเลิอกอำนาจของสอวในการเลือกนายกเพื่อหวังกินรวบอำนาจต่ออายุให้ระบอบประยุทธ์ต่อไป นี่คือความน่ากลัวของไวรัสประการแรกครับประการที่2นี่เป็นการแก้เพื่อโกงครับรรท่านประธานท่านทราบไหมครับพวกผมตั้งแต่อนาคตใหม่เนี่ยจนถึง9ก้าไกลเราอยู่มา2ปีเราได้ยินตลอดเลยครับว่ามีการแบ่งเค้กกันแบ่งงบประมาณกันทั้งที่คุยโมโอ้อวดว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงแต่ในทางปฏิบัติเราได้ยินจริงๆครับตลอด2ปี และที่พักพลังประชารัฐเสนอมาวันนี้โดยเฉพาะมาตรา144กับ185ผมอยากเลิอกที่มาตรา144ที่การแทรกแซงงบประมาณเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเ่ยถ้าเราอ่านผ่าน,านๆก็จะเป็นการแก้ให้ระยะเวลาในการวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญมันสั้นลงจาก15วันเหลือ7วันมันก็ตอบป,ป,ประเด็นที่ว่ากระบวนการยุติธรรมเร็วขึ้นฟังดูดีครับแต่พอไปดูเนื้อในเนี่ยเอา้าทำไมไปแอบตัดบทลงโทษออกหมดเลยอำนาจปปชก็ตัดทิ้งหมด สรุปหลักการที่ว่าต้องการให้กระบวนการยุติธรรมมันเร็วขึ้นเนี่ยก็แค่ยกเอามาอ้างและถึงแม้จะมีบทบัญญัติห้ามอยู่นะครับแต่ถ้ามันไม่มีบทลงโทษนะครับท่า,านประธานความหมายของมันก็คือถ้าสสหรือสอวจะแปลยติเพื่อแทรกแซงงบประมาณเพื่อผลประโยชน์ตัวเองก็ทําได้ตราบเท่าที่ไม่มีใครไปร้องสารรัฐมนูญแต่ถ้ามีใครไปร้องจริงๆนะครับสารรัฐมนุนก็มีอํานาจได้แค่ทําให้ยตินั้นมันตกไปเฉยๆแล้วพอ แกแบบนี้เนี่ยนะครับผมว่ารัฐมนตรีนี่ยิ้มเลยครับเพราะว่าตัวเองก็มีส่วนในการจัดทำงบประมาณอยู่แล้วไม่ต้องมาคอยพะวงแล้วครับว่าจะมีเพื่อนรัฐมนตรีคนไหนที่มูมามจุดเกินเหตุจนถูกจับได้เพราะถ้าถูกจับได้เป็นเมื่อก่อนเนี่ยไปกันทั้งคอรอมอน,นะครับก็มาตาร้อยสี่สี่นี่ไม่ใช่หรอครับท,ที่ท่านชูโงว่าเป็นพระเอกเป็นแกนหลักของหนังเรื่องรัฐธรรมนูญปลาบโกงท่านพยายามสื่อสารว่าถ้าสสหรือส,ออสอวอไปแปลยติเพื่อผลประโยชน์ตัวเองนะ หมายความว่านี่คือการโกงแล้วนี่จะแก้กฎหมายให้กลับไปทําได้เนี่ยมันก็แปลว่าท่านแก้เพื่อที่ต้องการให้โกงเหรอครับแค่นั้นแค่นี้ยังไม่ใช่ที่ที่เราต้องกลัวนะครับท่านประธานเพราะเอาจริงๆแล้วเราก็รู้ครับว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันตบมือข้างเดียวไม่ดังถ้าจะทุจริตคอร์รัปชันจากฝ่ายบริจากฝ่ายการเมืองเนี่ยมันต้องมีข้าราชการช่วยด้วยถ้าข้าราชการไม่ช่วยมันก็โยกงบลําบากเขาก็เลยตัดเอาความผิดของข้าราชการที่เกี่ยวข้องออก นี่มันเจตนาแก้เพื่อโกงกันเป็นขบวนการนะครับท่านประธานยังไม่จบครับในมาตรา144ยังแก้ให้ศาลและองค์กรอ,อิสระทั้งหลายเนี่ยสามารถแปลยติเพื่อของบประมาณเพิ่มจากกรรมธิการได,ได,ได้ได้โดยตรงท่านประธานครับปกติเราแจกกล้วยกันในที่ลับนี่มันเกินไปนะครับที่ท่านจะแจกกล้วยกันผ่านรัฐธรรมนูญเลย ถ้าจะแก้มาตรา185ที่ว่าด้วยบทบัญญัติในการไม่ให้สสกับสอวอไปแทรกแซงการทํางานของพนักงานราชการซึ่งเดิมทีมันมอยู่สามวักท่านก็มัดรวมเหลือวักเดียวแต่พออ่านแล้วอา้าวบางคํามันหายไปครับท่านประธานท่านแอบตัดเรื่องการแทรกแซงการปฏิบัติงานของข้าราชการออกหมดเลยทีนี้ท่านก็สั่งงานหน่วยงานราชการสบายนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นอีกครับท่านประธานเพราะว่าเขาไม่ได้ตัดแค่การแทรกแซงการปฏิบัติงานเขาไปตัดเรื่อง ที่เกี่ยวกับงบประมาณของหน่วยงานต่างๆด้วยเวลางบประมาณมันลงไปเนี่ยนะครับมันลงไปเป็นโครงการทีนี้ท่านก็เดินเข้าไปในหน่วยงานแล้วก็บอกว่าเนี่ยท่านเป็นคนแปลยติมานี่คือของท่านแค่นั้นเองครับไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยสรุปสองมาตรานี้ที่ท่านอ้างว่าจะให้ข้าราชการทํางานง่ายขึ้นกับประเด็นที่บอกจะทําให้พี่น้องประชาชนได้รับการช่วยเหลือเร็วขึ้นเนี่ยมันก็เป็นแค่ข้ออ้างที่ยกขึ้นมาเพื่อที่จะโกงครับ แล้วพอถูกจับได้นะครับถูกจับตายได้เรื่องมาตรา144กับ185ท่านผู้เสนอร่างก็พยายามตีกันเชียงว่าเออเอาเอาอกเอาโทษออกไปมันไม่เป็นไรมันอยู่ในกฎหมายลูกของปปชอยู่แล้วซึ่งเราก็ไม่มีใครเชื่อถือปปชเท่าไหร่แล้วที่เรื่องมันแดงขึ้นเรื่อยๆจนวุฒิสมาชิกหลายคนบอกว่ารับไม่ได้เนี่ยท่านก็หงายไพ่ที่คว่ำไว้ครับรับไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังมันฟังดูคุ้นๆนะครับ ว่าพวกผมไม่ใช่พวกลืมง่ายครับตอนทําประชามติฉบ,บับนี้เนี่ยก็บอกให้รับรับไปก่อนนี่แหละและคราวนี้ถ้ายังจะเชื่อกันอยู่นะครับผมก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงนอกจากจะแก้เพื่อโกนะครับรท่านประธานความน่ากลัวความเลวร้ายของไวรัตที่ชื่อรัฐธรรมนูญคอสอชอสายพันนีย่ยังมีอีกครับในมาตรา45ครับในเรื่องของเสรีภาพของประชาชนในการรวมตัวเพื่อจัดตั้งพรรคการเมืองดูเผินๆไม่มีอะไรครับแต่พอมาดูเนื้อหาจริงๆน่ากลัวครับรท่านประธานเพราะท่านมาแอบเพิ่มอำนาจให้สารรัฐธรรมนูน ในการเข้ามาวุ่นวายวินิจฉัยว่ามติของพรรคการเมืองเนี่ยมันขัดแย้งกับระบอบก,การปกครองหรือเปล่า,าท่านประธานครับที่ผ่านมาสารรัฐมนูญม,มีปัญหานะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองของผู้มีอำนาจโดยเฉพาะการวินิจฉัยเพื่อกำจัดและขัดขวางพรรคการเมืององค์กรอิสระแล้วก็สารรัฐมนูญเนี่ยนับวันยิ่งอิสระจากประชาชนขอเตือนอีกครั้งนะครับวิจารณ์สภาภายนอกตรงระวังครับ นับวันนะครับท่านประธานผมผมพูดตามข่าวนะครับท่านประธานอิสระจากการตรวจสอบด้วยแล้วก็อิสระจากความรับผิดชอบในการมีอำนาจในการใช้อำนาจกระทั่งวันนี้ยังมีเสียงเรียกร้องจากประชาชนให้รื้อองค์กรอิสระกับศาลมากขึ้นเรื่อยๆแต่วันนี้ครับดันจะมาเพิ่มอำนาจให้สารธรรมนูญเข้ามาล้วงลูกกันถึงในพรกการเมืองผมว่ามันมันทำกันเกินไปครับถ้ารัฐสภาไม่ยับยั้งไวรัสตัวนี้ไว้ได้นะครับผมว่าต่อไปพรคผมก็กลายเป็นค่ายเพลงครับนักร้องนี่มาสมัครสมาชิกกันเต็ม แล้วถ้าเกิดว่าพักผมจะแก้มาตราหนึ่งมีมติท่านก็จะขัดขวางด้วยการไปร้องว่าขัดกับระบบการปกครองอย่างนั้นเหรอครับทำไมครับเ,เครื่องมือในการทําลายล้างฝ่ายตรงข้ามของท่านที่มีอยู่มันไม่เพียงพอเหรอครับทำถึงมันไม่เหมือนกระดาษทิชชูนะครับที่ใช,ทใช้ที่ใช้แล้วทิ้งต้องหามาเพิ่มทุกปีทุกปนะีคือผมว่ามันน่าเกลียดเกินไปครับท่านประธานอันนี้เหรอครับคือความน่ากลัวของไวรัสที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญคอสอชอสายพันธุ์ใหม่ผมสรุปนะครับอย่างแรกคือแก้ระบบเลือกตั้ง ไม่ต้องยกเลิกสวต่ออํานาจให้ระบบประยุทธ์อย่างที่สองคือแก้เพื่อที่จะโกงอย่างที่สามคือแอบเพิ่มอ,อํานาจให้สารรัฐมนูญจริงๆแล้วร่างอื่นๆเนี่ยที่เสนอมาก็มีดีๆเยอะครับไม่ว่าจะสวัสดิการออทัวนหน้าสิทธิประกันตัวเสรีภาพในการแสดงออกไม่ให้สารยอมรับการทารัฐประหารแล้วก็อีกมากมายเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยครับแต่ผมต้องขออนุญาตพูดตรงๆครับด้วยความเคารพว่านอกเหนือจากมาตราที่เกี่ยวกับระบบเลือกตั้งแล้วยอมรับเถอะครับว่านอกนั้นนะพวกท่านก็แค่เสนอกันมาแก้เขิน พอท่านก็รู้ว่าต่อให้เขียนลงไปในรัฐธรรมนูญมันก็ใช่ว่าจะเป็นรูปธรรมได้ถ้าโครงสร้างอำนาจประเทศมันเป็นแบบนี้คำถวายสัตย์นายกเนี่ยนะครับก็เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญครับอำนาจทธิปไตยปของประชาชนชาไทยเขียนไว้ในรัฐธรรมนูนครับที่มันรูปธรรมมันไม่เกิดก็เพราะโครงสร้างอำนาจมันไม่เป็นประชาธิปไตยอำนาจประชาชนมันถูกดึงไปอยู่ที่สวส่วนหนึ่งนโยบายของพวกท่านเนี่ยนะครับถ้าทําได้เนี่ยมันก็ทําได้แค่เป็นตัวหนังสือในกระดาษอยู่ดี มันไม่มีทางทาได้จริงหรอกครับแบบที่สัญญาเอาไว้กับประชาชนนะครับหากเรายังออกการออกจากการควบคุมของกลุ่มอํานาจกลุ่มนี้ไม่ได้เนี่ยท่านไม่มีทางให้มันเห็นมันเป็นรูปธรรมผมเลยขอเสนอทางออกของวิกฤตโรคไวรัสรัฐธรรมนูญคอสชอสายพันธุ์ใหม่นี้ครับว่าเราจะเป็นต้องฉีดวัคซีนสองเข็มเข็มแรกครับแก้ไขามาตรา27 272ให้สําเร็จเอาสอวอ,ออกจากการเมืองไทยครับเพื่ออิสระในการดําเนินนโยบาย ที่พวกพรคการเมืองเนี่ยสัญญากับประชาชนไว้ให้มันเป็นรูปธรรมจริงๆเนี่ยแหละประชาชนถึงจะได้ประโยชน์แล้วผมก็ไม่ต้องมันทนฟังเสียงโอดครวนว่าทําอะไรผิดจะมาปิดสวิตทําไมคือผมก็เริ่มฟังแล้วเบื่อนะครับคือถ้าวันวันไหนที่อํานาจสถาบันรัะธรรมนูญมันกลับไปอยู่ในมือประชาชนจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ปิดสวิตครับผมจะลบออกให้หมดเลยเพราะอะไรล่ะครับก็เพราะผมไม่รู้จริงๆครับว่าเรามีสวไไปทําไม ท่านทราบไหมครับยุทธศาสตร์ชาติกับแผนปฏิรูปเนี่ยผลงานมันย่ำแย่สุดๆอยู่แล้วต่าเตี้ยจ,จนน่าเกลียดเลยแหละเสียงกลด่าทั้งประเทศว่าไร้สาระเป็นอุปสรรคแต่ที่เขาจําเป็นต้องเก็บเอาไว้ไม่ยอมยอกเลิกเนี่ยไม่ใช่แค่เขาต้องการเอาไว้เพื่อควบคุมฝ่ายบริหารนะครับแต่เขามียุทธศาสตร์ชาติกับแผนปฏิรูปประเทศเอาไว้ให้ที่เป็นที่ลงของสอวมันทําให้วุฒิสมาชิกดูมีพันธกิจดูมีเป้าหมายทําให้รู้สึกว่าสําคัญผมพูดง,ง่ายๆเลยให้วุฒิสมาชิกดูมีงานทํา เพราะว่าพันธกิจมันซ้าซ้อนกับองค์กรอื่นหมดแล้วท่านจําได้ไหมครับเมื่อไม่นานมานี้ที่ประชุมวุฒิสภาท่านพลเอกประยุทธ์ถามวุฒิสมาชิกทุกคนว่าใครไม่ไว้ใจผมยกมือขึ้นเงียบกลิบนั่งหัวเราะกันแห่แหคือนี่ไงครับข้อพิสูจน์ที่ชัดที่สุดว่าทาไมวุฒิสภาถึงไม่มีความจำเป็นกับประเทศนี้จะก,กันกรองกฎหมายยังไงจะตรวจสอบถงดุลยังไงครับถ้าไว้ใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ท่านประธานครับผมประทร้วงครับครับผมครับประท้วงเชื่อไฮะ เรียนท่านประธานครับผมประท้วงผู้อภิปรายครับในข้อที่45คือพูดกระทบใส่ร้ายผู้อื่นเขาไม่ได้เห็นภาพจริงว่าวันนั้นท่านนายกพูดแล้วมีคนพูดอะไรอยู่ในสภา,าแต่เขาไปเชื่อข่าวครับท่านประธานดังน<ม>ั้นผมขอให้เขาถอนซะคือท่านประธานครับผมผมคิดว่าผมดูทายข้อสดอยู่ันว<ม>ันนั้น<ม>ท,ท,ที่วิจารณ สวในเรื่องของการแก้ร่มนูลเนี่ยนะครับแต่ว่าผมเห็นด้วยว่าถ้อยคำเนี่ยเสียดสีไม่ต้องถอนนะครับแต่ว่าผมวิจารณองค์กรครับท่านประธานผมเตือนณมเตืคนแล้วมันเป็นข้อจริงผมเตือนอย่าไปบุณ้รัยคำที่ไม่เหมาะสมนะครับเตือนไว้เพราะวิจารณ์ก็เป็นถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ควรจะเป็นแบบอย่างอย่าไปใช้ถ้อยคำที่เสียดสีโดยไม่จําเป็นนะครับแต่ริญาตว่าไปวิจารณ์ว่าไปให้ความเห็นว่าควรจะแก้รั่มนูลโดยไม่ให้มีวุทิไม่เป็นไรครับ แต่ใช้ตัวคำไม่เหมาะสมครับครับเชิญนะครับ,ค,รบคือผมต้องพยายามที่จะอธิบายให้เห็นภาพครับว่าความสําคัญคืออะไรไม่เป็นไรครับท่านประธานผมออผมเข้าใจท่านสวทุกท่านครับเพราะว่าจริงๆท่านประยุทธ์คงไม่ได้ถามว่ามีใครไว้ใจไม่ไว้ใจผมไหมหรอกแต่จริงๆน่าจะถามว่ามีใครกล้าไม่ไว้ใจผมไหมต่างหาก <c oughs> แล้วก็ข้ออ้างที่ท่านใช้ควม่ม รัฐธรรมน,นูญร่างแก้รัฐธรรมนูญเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมยังจําแม่นมากรวมถึงครั้งนี้ก็ยังอ้างกันอยู่คือผมต้องพูดนะครับไม่งั้นมันจะเ,เหตุผลในบ้านเมืองเรามันจะไม่เหลือแล้วนะครับคือท่านอ้างสถาบันหลักของชาติท่านบอกว่าห้ามแตะต้องเด็ดขาดโดยเฉพาะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จริงๆแล้วปกติผมก็จะทําเป็นหูทลลมนะครับปกติถ้าท่านอ้างประชาชนเมื่อไรเนี่ยผมถึงจะรู้สึกว่ามันมีไอ้นี้ขึ้นมาแต่ว่าต้องอธิบายครับว่า การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยครับมันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศชาติจะแก้ข้อไหนกระทบชาติทั้งนั้นเหรอครับจะทํายังไงครับให้ไม่กระทบชาติและศาสนาศาสนาอะไรครับพุทธซิกอิสลามฮินดูพันธมิตรหมวกฟางเหรอครับศาสนาอะไรครับและอันสุดท้ายคือพระมหากษัตริย์พวกท่านจําไม่ได้เลยครับสอนอชอของพวกท่านนั่นแหละชุดเดียกวกับท่านนี่นแหละที่ตอนนี้มาเป็นสอวอย,อยู่เนี่ยท่านแก้รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี58 กพื่อเปิดทางให้พลเอกประยุทธ์ไปแก้รัฐธรรมนูญในหมวดที่สองหมวดพระมหากษัตริย์หลังจากทําประชามติไปแล้วด้วยนะครับท่านจําไม่ได้ใช่ไหมครับสามวาระรวดผมยังจาได้นะครับทําไมท่านกระทบได้ทําไมท่านแตะต้องได้เหตุผลอยู่ไหนครับแล้วผมขอร้องจริงๆครับท่านอย่าอ้างประชาชนอันนี้ผมขอร้องจริงๆเพราะว่าท่านน่าจะอายผมบ้างครับเพราะผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ท่านควรจะ ไม่ควรจะอ้างแบบนี้ด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละครับท่านประธานนี่เป็นการแก้ไขัฐมนที่จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับกับประเทศถ้าเราไม่ยกเลิกมาตรา272เพราะว่าการเอาอำนาจเลือกนายกของสวออกเนี่ยจะทําให้รัฐบาลสะท้อนความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริงและมีแต่รัฐบาลที่ประชาชนเลือกมาแหละครับที่ไม่ว่าจะยังไงเขาก็ทํางานให้ประชาชนไม่ว่าจะยังไงเขาก็ให้เกียรติประชาชนไม่ว่าจะยังไงเขาก็จงรักภักดีกับประชาชนที่เขาเลือกเขามา นี่แหละครับคือวัคซีนเข็มแรกและเข็มแรกไม่พอนะครับท่านผ่านเพราะมันแค่การตายครับไม่ได้การติดถ้าจะให้การติดเนี่ยต้องมีเข็มที่2คือการจัดทําประชามาติเพราะฉะนั้นผมขอยืนยันตรงนี้ครับว่าการป้องกันไม่ให้ประเทศต้ตองเผชิญกับวิกฤตไวรัสที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญคอสอชอสายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะครับคือการทําลายโรคอุบาน,นี้ให้ได้ในสลาทสภาและเพื่อให้ประเทศชาติกลับมาเป็นปกติอีกครั้งนะครับเราจำเป็นต้องฉีดวัคซีนเข็มแรกคือการแก้ไขมาตรา272 ตัดไส่ติ่งทิ้งให้หมดและตามด้วยเข็มที่2จับทำประชามติเพื่อให้เกิดการแก้ไขามาตรา256ที่จะนําไปสู่การเลือกตั้งสอส,อสอรอเพื่อมาทําร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนอย่างแท้จริงสักทีขอบคุณครับท่านประธานครับ